สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC นะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ และแอดจะได้เอาให้เมืองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับวันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ นะคะแอดก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 65 นะคะ เนี่ยจะให้เบิ่งนะคะ ชัดบ่น้อค่ะนี่แอดเอาวางไว้เทิงถังน้ำแข็งเนาะค่ะ นี่นะคะสำหรับเลขวิ่งก็จะมี 6 กับ 9 เนาะค่ะ เลข 3 ตัวก็จะมี 6 4 3 9 7 8 1 2 5 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 4 6 4 เนาะค่ะ 6 4 6 7 6 8 9 5 9 6 9 8 นะคะสำหรับตัวเน้นก็จะมี 9 7 8 นะคะ 6 7 9 5 9 8 นะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดก็เอามาให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็บ่รู้นะคะว่ามันจะออกหรือบ่ออกนะคะ แอดก็เอามาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้า FC ท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้าแอดเว้าถูกเว้าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ บางเทื่อแอดก็เว้าถูกเว้าผิดนะคะ แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ นี่เนาะค่ะ ฮานอยนี่อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ อาจจะเป็นคลิป 3 นาที 4 นาทีเนาะค่ะ พอดีแอดก็ บ่รู้ว่าจะเว้าหยังนะคะ แอดก็เลยเอาแต่แนวทางมาให้กับ FC เนาะค่ะ เนาะค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ ถ้า FC ท่านไหนเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝากกับ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์เนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แอดก็เว้าถืกเว้าผิดนะคะ แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ